โรงเรียนบ้านจันเดย์ ตั้งอยู่หมู่ สาม ตำบลท่าขนุน อำเภอทองผาภูมิ จังหวัดกาญจนบุรี ยินดีต้อนรับคณะนิเทศติดตามความพร้อม การเปิดภาคเรียนที่ หนึ่ง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบแปด โรงเรียนบ้านจันเดย์ สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษากาญจนบุรีเขต สาม จัดการเรียนการสอนตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาล สอง ถึงชั้นประถมศึกษาปีที่ หก โดยการบริหารงานของนางเกศฤทัยคำสอน ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านจันเดย์ ปัจจุบันมีนักเรียนจำนวนทั้งสิ้น เจ็ดสิบแปด คน ข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาจำนวน สิบสอง คน ทางโรงเรียนขอนำเสนอผลการดำเนินงานดังต่อไปนี้ ด้านที่ หนึ่ง ด้านเครือข่ายและการสร้างความร่วมมือ โรงเรียนบ้านจันเดย์มีการสร้างเครือข่ายกับทุกภาคส่วน เพื่อส่งเสริมการศึกษาอย่างมีคุณภาพ โดยมีการจัดประชุมครู ผู้ปกครอง ก่อนเปิดภาคเรียน เพื่อสร้างความมั่นใจร่วมกัน มีการวางแผนและมอบหมายงานให้ครูอย่างเป็นระบบ พร้อมทั้งการจัดเตรียมตารางสอนและแผนการสอน ตลอดจนการเตรียมความพร้อมด้านธุรการและสารสนเทศให้เป็นปัจจุบัน มีการปรนนิบัติสถานที่ห้องเรียนและบริเวณสถานที่ต่างๆในโรงเรียนให้สะอาด ปลอดภัย และเอื้อต่อการเรียนรู้ ด้านที่สอง ด้านความปลอดภัยของสถานศึกษา โรงเรียนบ้านจันเดย์ให้ความสำคัญกับความปลอดภัยในทุกมิติ โดยมีการจัดบริบทโรงเรียน อาคารสถานที่ที่ปลอดภัย มีการดูแลรักษา ตรวจสอบสภาพระบบไฟฟ้าที่ปลอดภัย จัดโต๊ะเรียนเก้าอี้ เป็นระเบียบ พร้อมใช้งาน ห้องน้ำและระบบประปาสะอาด ภายใต้แนวคิดสุขาดีมีความสุข ด้านที่สาม ด้านการเสริมสร้างโอกาสในการเรียนรู้และสร้างภูมิคุ้มกัน โรงเรียนบ้านจันเดย์เน้นการสร้างบรรยากาศในการเรียน โดยเน้นกระบวนการเรียนรู้และการสอนที่เน้นการพัฒนาสมองสู่ปัญญาภายใน ทำให้ผู้เรียนมีความสุขและกระตือรือร้นในการเรียน มีการแต่งกายสะอาดเรียบร้อย รักษาสุขอนามัย และมีการจัดเตรียมอุปกรณ์การเรียนอย่างครบถ้วนทุกระดับชั้น ด้านที่สี่ การสนับสนุนทรัพยากรทางการศึกษา โรงเรียนบ้านจันเดย์มีการจัดทรัพยากรอย่างครบถ้วน ทั้งในด้านสื่อดิจิทัล และแพลตฟอร์มการเรียนรู้ต่างๆ รวมถึงอุปกรณ์การเรียน หนังสือแบบเรียน และเครื่องเขียนที่ครบถ้วน มีโต๊ะเก้าอี้นักเรียนและโต๊ะครูพร้อมใช้งาน ด้านที่ ห้า นโยบายที่เกี่ยวข้องกับสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา โรงเรียนของเราดำเนินงานตามนโยบายของเขตพื้นที่การศึกษาอย่างเป็นรูปธรรม ภายใต้แนวทาง Smart ไฟว์ เอส Model โดยคณะครูได้เข้าร่วมการอบรม เอ ไอ เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพและพัฒนาครูให้มีความรู้ ในด้านการสอนสื่อดิจิทัลปัญญาประดิษฐ์ และนำมาใช้อย่างเหมาะสม มีการเสริมทักษะและการจัดการเรียนรู้ให้ผู้เรียนมีนิสัยรักการอ่าน คณะครูเข้าร่วมการอบรมพัฒนาด้านภาษาไทยผ่านวรรณกรรม มีระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียนที่มีประสิทธิภาพ ครอบคลุมนักเรียนทุกคน อีกทั้งยังเข้าร่วมโครงการพาน้องกลับบ้าน เพื่อช่วยเหลือนักเรียนเพื่อไม่ให้เด็กคนใดหลุดออกจากระบบการศึกษา ทางโรงเรียนของเราได้มีการประเมินติดตามผลด้วยการนิเทศชั้นเรียน การประชุม พี แอล ซี เอ เอ อาร์ ทุกสัปดาห์ เพื่อหาแนวทางร่วมกันและดำเนินงานอย่างมีประสิทธิภาพ